สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์ห้านาทีนะคะ ห้านาทีนั่นเองนะคะ ก็มาเจอกันหน้าเพจนะคะ มาดามคาถาเศรษฐีนะคะ มาดามวันนี้อยากมาแบบว่า คือชอบชื่อนี้มากๆเลยนะคะ ชอบชื่อคำว่ามาดาม ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็ คือ มันชอบอะ ไม่รู้เป็นไงคือชอบนะคะ ชอบก็คือชอบ นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องดัดจริต ไม่ต้องไปตามใคร ไม่ต้องไปตามอะไรใครเลยนะคะ คือชอบ ไม่ได้ตามใคร แต่ชอบ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ทุกมุมโลก ทุกมุมของโลกใบนี้นะคะ สวัสดีทุกคนใครที่ได้เจอไลฟ์สดนี้ก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็เราคือเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ก็มาส่งให้ทุกคนแบบ คืนนี้นะ พี่อ้อยก็อยากที่จะออกมาเรื่องนี้มันตกผลึกนะคะ ตกผลึกกับตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะ ทำไมชีวิต อ่า สามปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมถึงดีขึ้น เนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอ เช็คภาพและเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเช็ครายละเอียดก่อนเสียงนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะนะคะ ก็น่าจะชัดแหละนะคะ ก็ ก็ตามนี้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเพลงแบบ อื้อหือ เอ่อ เป็นเพลงบรรเลงนะคะ เป็นเพลงบรรเลง สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจมาดามนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ใครที่มาใหม่ก็นะคะ ก็ ก็พิมพ์กันไว้นะคะ เราก็เป็นเพื่อนกันเนาะนะคะ เป็นคู่คิดกันนะคะ ใครที่ได้ฟังก็ ถือว่าเป็นการที่ อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น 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 เป็นวิทยาทานให้กับ ให้กับอีกหลายๆคนนะคะ เปิดเพจนี้เพื่อ เพื่อ เพื่อ เพื่อสิ่งนี้จริงๆนะคะ พี่อ้อยเปิด อ่า มาดามนะคะ เปิดเพจนี้เพื่อสิ่งนี้จริงๆค่ะ อ่า อยากให้ทุกคนได้ อ่า ได้รับทราบนะคะ ได้รับรู้ถึงการอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไร เออ บางคนยังไม่รู้ และ และหลายๆคนเชื่อแน่เหลือเกินว่าไม่รู้แน่ๆนะคะ ไม่รู้แน่ๆ เพราะ อ่า มาดาม ตัวมาดามเองจริงๆแล้วเนี่ย กว่าจะรู้ก็นะคะ ห้าปีที่ผ่านมาก็พยายามฝึกตัวเอง พยายามเรียนรู้ความรู้นอกกรอบนะคะ พยายามที่จะ เขาไม่เรียกว่าพยายามนะ แต่อยากให้ชีวิตดีขึ้นกว่านี้ เข้าใจปะ ไม่อยากวนลูปนะคะ ไม่อยากวนลูป ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดนะคะ ถามว่าทำไมไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด พี่อ้อยคิดว่าไม่มีอยู่จริง นะ มาดามคิดว่าไม่มีอยู่จริงจริงๆมาดามคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่า สมมุติฐานขึ้นมาเองมากกว่านะคะมากกว่าในสิ่งที่ อ่ามันเป็นอยู่นะคะก็ก็ไม่มีใครรู้เนาะไม่มีใครรู้คนที่ไปแล้วเขาก็ยังไม่กลับมาบอกเราว่าอ่า เป็น ตายแล้ว ได้อะไรตายแล้วไปอยู่ที่ไหนตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างไม่มีใครย้อนกลับมาบอกเราได้เลยเพราะฉะนั้นนะคะพูดกันแบบบ้านๆเลย ในแบบของพี่อ้อยเองนะคะในแบบของมาดามเองนะคะ ต้องพูดคำว่ามาดามสิทำไมฉันถึงพูดไม่ได้ได้สินะคะ <laughs> เพราะมันติดคำว่าติดติดมาหน้าเฟซนะคะหน้าเฟซบุ๊กของตัวเองนั่นแหละนะก็ ก็ก็ ก็ก็เป็นอะไรที่ติดไปนิดหนึ่งนะคะก็ แต่โดยส่วนตัวแล้วอะที่เปิดเพจนี้เพราะความส่วนตัวจริงๆนะ <laughs> ถึงมันถึงเป็นเว็บเขาเรียกว่าอะไรอะเว็บส่วนตัวนะคะเว็บส่วนตัวจึงไม่อยากให้ใครที่อืมขอเลือกขอเลือกเพื่อนที่เข้ามาแล้วกันนะคะขอเลือกเพื่อนว่า ฉันต้องการแบบไหนฉันฉัน มาดามจะเลือกคนที่ใช่จริงๆนะคะใครที่ติดตามกดติดตามก็โอเคนะคะแต่ก็ กดติดตามไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะก็เพื่อที่จะคุณ นำเอาประเด็นความรู้ทั้งหมดนะคะเอาไปปรับประยุกต์กับชีวิตตัวเองได้นะ คือวันนี้ที่ออกมาเนี่ยนะ มาดามอยากจะบอกเรื่องของการที่ คุณเคยเป็นคนที่ เคยเป็นคนที่รักโลภโกรธหลง จริงไม่จริง มาดามเคยเป็นมานะคะมาดามเคยเป็นมารักโลภโกรธหลงก็เป็นมานะคะแล้วก็เป็นมนุษย์ที่ น้ำดำมาก่อนนะคะ ทุกอย่าง พูดสั้นๆคือน้ำดำนั่นคืออดีตของเรานะไม่อายนะคะไม่อายที่มาบอกว่าตัวเองเป็นคนน้ำดำนู่นนี่นั่น ไม่อะค่ะ ในส่วนตัวของมาดามนั้นอยากจะ บอกให้อีกหลายๆคนที่เขายังวนเวียนอยู่กับชีวิตที่ ไปไหนไม่ได้นะยังต้องเป็นหนี้ยังต้อง อ่ายังต้องคิดถึงแต่ อดีตที่ผ่านมาซึ่งเคยทำอะไรที่มันล้มเหลว เนาะเอาแบบนี้ดีกว่าเอาง่ายๆดีนะคะว่า ในสิ่งที่อดีตเคยทำล้มเหลวสิ่งที่ทำแล้ว รู้สึกว่า ชีวิต ได้แค่นี้เหรอ นะชีวิตทำได้อย่างนี้เหรอ ชีวิตมันไปได้แค่นี้เหรอเพราะอะไรเพราะใครคนนั้นคนนี้เหรอเลิกคิดได้แล้วเถอะนะคะเลิกคิดได้แล้วเถอะ มันเป็นเพียงอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยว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 ขอมาดามกดนี้แป๊บนึง เพลงคลาสสิกเหรอ อืมนะคะ <laughs> มันเป็นเพียง ที่ เขาเรียกว่า จิตตัวเองนะคะจิตตัวเองเนี่ย มันเป็นเสียงมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยนะคะ ก่อขึ้นมาสิ่งที่ก่อขึ้นมาจริงๆนะคะ ว่า อ่า มาดามจะบอกว่าอย่างนี้จะบอกว่าอ่ะเอาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่า เป็นสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนคิดอยู่แล้วแหละนะคะว่า กูทำอันนี้ เป็นอย่างเงี้ยเพราะใครบางคนบอกเพราะแม่ บางคนบอกเพราะพ่อบางคนบอก พี่น้องเพราะนู่นนี่นั่นเพราะเข้าใจว่าคำว่าเพราะ แต่ไม่ได้กลับมามองตัวเองเลยว่าเฮ้ยทุกวันนี้กูทำถูกหรือเปล่าวะทุกวันนี้กูยังทำสิ่งที่เรียกว่า ทำสุดตีนหรือเปล่า ทำสุดใจด้วยความจริงใจไหม บางคนไม่คิด และส่วนมากก็ไม่คิด โดยอันนี้พี่อ้อยกรองจากสิ่งที่เคยผ่านมากรองจากสิ่งที่เคยเห็นในชีวิตสามสิบเก้าปีที่ผ่านมา ให้ทุกคนได้เอาไปใช้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างน้อยการลืมอดีตทั้งหมด ไม่ว่าจะเรื่องคือเรื่องไม่ดีทั้งหมดเอาง่ายๆเรื่องไม่ดีทั้งหมดให้ย้อนกลับไป คิดสิว่า คิดถึงอดีตไม่ดีแล้วกูได้อะไรแล้วตัวเราได้อะไร แค่นั้นน่ะ มันจะได้คำตอบเลยว่าเออไม่ได้ว่ะเฮ้ยไม่ได้สักอย่าง เข้าใจไหม ในสิ่งที่เอ่อเป็นอยู่ในสิ่งที่เอ้ยกูรู้ละ ในสิ่งที่ เคยทำตัวแบบนั้นอยู่แต่ก็ยังทำแบบนั้นอยู่แต่กลับที่จะไปโทษคนอื่น รอบข้างรอบตัว ทั้งๆที่คนรอบตัวเริ่มห่างละเริ่มห่างเริ่มออกจากตัวเริ่มออกจากชีวิตไปยังไม่รู้ตัวอีก นี่คือคนส่วนมากนะคะที่ยังอยู่บนโลกใบนี้ อยากให้เขาเจอไลน์นี้จังเลยนะคะอยากให้เขาเจอไลน์นี้อยากให้เขาฟังไลน์นี้จนจบจริงๆ ไม่ว่าใครก็ตามที่ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะมัวแต่โทษคนอื่นนะคะ จำแต่เรื่องอดีตนะคะ คุณก็ยังอยู่ในวังวนเวียนว่ายนะคะของมนุษย์ ซึ่งพี่อ้อยบอกได้เลยว่าพี่อ้อยตอนนี้ออกจากออกขาก้าวที่สอง ก้าวแรกออกมาเมื่อสองปีที่แล้ว ก้าวที่สองกำลังจะออกแล้วนะ จะไม่มีขาไหนที่อยู่ในวังวนละ ยังในวังวนเวียนว่ายนะคะขอพี่อ้อยพี่อ้อยเอ่อมาดามขอพูดคำนี้นะคะ มันเป็นวังวนของมันเป็นวังวนของชีวิตที่เขาเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายเนาะแต่พี่แต่ตัวมาดามเองไม่เชื่อในเรื่องนี้ไม่เชื่อในเรื่องคำว่าเกิดแก่เจ็บตายขอเกิดแล้วก็รวยเกิดแล้วสร้างคุณค่าให้กับโลกเกิดแล้วสิ่งที่มีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตชีวิต มาดามเชื่อแบบนี้ และมันก็เปลี่ยนชีวิตอ่าพี่อ้อยจริงๆ เออ เปลี่ยนชีวิตของคนที่น้ำดำมาก่อน กลับมีตัวตนในโลกออนไลน์กลับมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมีจิตที่สูงขึ้นเราพัฒนาตัวเองทุกวันด้านในนะแต่ด้านนอกก็อย่างที่เห็น นะคะด้านนอกก็อ่าเราแต่เราตาทิพย์ตาของเรา <laughs> ตาของพี่อ่ามาดามเองอะนะคะ มองเป็นคฤหาสน์แสนล้านไปแล้ว อาจจะดูเป็นเรื่องเวอร์อาจเป็นเรื่องบ้าๆนะแต่แบบอยากบอกให้ทุกคน มีความรักที่อยากบอกให้ทุกคนมากๆเลย ที่อ่า ที่ยังหลงหลงอยู่ในอดีตอยู่นะคะให้กลับขึ้นมาได้แล้วให้ให้ลืมให้หมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดีลืมให้หมดแล้วสร้างใหม่ สร้างวันนี้ใหม่พรุ่งนี้ยังมีลมหายใจเห็นไหมยังมีลมหายใจยังทำให้เรามีอ่าลมหายใจที่ทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อตัวเราเองทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัว ได้อยู่ เพราะฉะนั้นในการที่ดำเนินชีวิตในทุกๆวันอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลย เรื่องราวอะไรจะเกิดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลยมันเกี่ยวกับตัวเราล้วนๆไม่รู้นะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่จะเริ่ม challenge ไม่ใช่ challenge เขาเรียกว่า ตอกหมุด ตอกหมุดจิตนะคะ พรุ่งนี้นะเริ่มวันแรกนะคะวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะ ยี่สิบหกเดือนสิบสอง หกสี่นะคะเริ่มวันแรกนะคะ day หนึ่งเนาะ day หนึ่งตอกหมุดค่ะ ตอกหมุดความสำเร็จนะคะ ตอกหมุดความรวยอ่าอย่างนี้ดีกว่านะคะตอกหมุดความรวยกันไปเลยนะคะว้าย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะนะคะทุกอย่างมันคือการเริ่มต้นนะคะ ยิ่งเริ่มต้นดียิ่งเริ่มต้นเรายิ่งก้าว ก้าวไปข้างหน้าใครจะว่าเราใครจะหัวเราะเราไม่ว่า เราไม่สนเราไม่แคร์เรา no care เรา no สนนะคะเพราะในสิ่งที่เราทำอยู่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจิตของเราใจของเราพี่อ้อยชอบสิ่งนี้พี่อ้อยชอบพูดชอบพูดให้คนที่แบบว่า เคยเป็นเหมือนเราในอดีตอะแต่อยากให้เขาพลิกชีวิตตัวเองด้วยตัวเองอะ ด้วยตัวของเขาเองอะด้วยความคิดของเขาเองอะ ด้วยความเชื่อที่ว่ากูทำได้ กูเป็นได้ กูรวยได้ กูสำเร็จได้ ด้วยความเชื่อของกฎแรงดึงดูด ด้วยความเชื่อของสิ่งที่เรียกว่ากฎธรรมชาติ ไม่รู้นะนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เขาเรียกว่า กดติดตามพี่อ้อยไว้นะคะ กดติดตามมาดามไว้นะคะ ก็ ก็ก็เป็นบุญเป็นบุญของตัวมาดามเอง แล้วก็เป็นบุญของแก่ทุกๆท่านนะคะด้วยนะคะ ซึ่งซึ่งซึ่งในสิ่งนี้พี่อ้อยในตัวมาดามเองก็เฮ้ย ภูมิใจจริงๆ รู้สึก รู้สึกดีอะรู้สึกแบบเฮ้ย เรามาออกมาแบบ เอาแบบตามใจของเราจริงๆอ่ะมันรู้สึกสบายตัว มันรู้สึกโล่ง มันรู้สึกใช้พลังงานเยอะแบบนี้นี่เอง อ๋อ เข้าใจแล้วนะคะ เพราะบางบางอย่างพลังงานเขาก็ต้องส่งส่งต่อมาจากเรา เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจสิ เนาะ บางทีก็อยากจะส่งต่อให้ทุกคนแบบนี้แหละนะคะ ก็วันพรุ่งนี้เริ่มเป็นเดย์แรกนะคะ ใครที่อ่าฟังฟังอยู่ก็อยากอ่ะพรุ่งนี้ตอกหมุดตอกหมุดความรวยนะคะ เดย์แรกจะเป็น challenge อะไรนะคะ จะเป็นอ่า จะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ ตอกหมุดความรวยนะคะ ต้องเริ่มอะไร เออนะคะ พรุ่งนี้จะเดี๋ยวจะเขียนให้นะคะ เป็นบทความเนาะ เขียนเป็นบทความให้ทุกคนได้อ่านว่า การตอกหมุดความรวยมันเริ่มจากจุดไหนนะคะ ตอกหมุดความสำเร็จความรวยนะ ความมั่งคั่ง เออว่ะ ตอกหมุดความมั่งคั่ง สวยนะ ตอกหมุดความมั่งคั่ง เริ่มจากจุดไหน วันพรุ่งนี้จะเป็นเดย์แรกที่ที่จะเล่าสู่ให้ทุกคนฟังนะคะ แต่มาดามขอย้ำคำคำนี้เลยว่าให้ทุกคนลืมอดีตเถอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวเลวร้ายอะไรขนาดไหนนะคะ ก็ก็ลืมมันเถอะ มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดในการลืมนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัว ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งคนข้างหลัง แต่เราจะลืมเพื่อเริ่ม เพื่อเริ่มก้าวใหม่ คุณเชื่อหรือไม่เออเขาเรียกว่าอะไร มาดามเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณทำได้นะ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีจิตใจที่ดีขึ้น และภายในคุณอะคือหมายถึงจิตภายในคุณอะนะพูดแล้วขนลุก นะคะ จิตภายในของคุณอะจะรู้สึกชุ่มชื่น จิตของคุณจะรู้สึกแบบ เอาวะ ใช่ละ เข้าใจปะมันใช่อ่ะ เออ มาดามเลยอยากเปิด อ่า เปิดเพจนี้แล้วก็อยู่กับเพจนี้นานๆ เนาะ เปิดไปนานๆ วันนี้จะ วันนี้จะเริ่มต้นไว้เลยว่า เป็นวันที่ สั่งสมองไว้ เป็นอะไรที่สั่งสมองไว้ ใช่ มาดามสั่งสมองไว้ทุกคืนนะคะใส่ความมั่งคั่งร่ำรวยสั่งสมองทุกคืนก็ไปแอบฟังนะคะแอบฟัง อาจารย์บัณฑิตเนาะกับครูรุ้งนะคะ สิ่งที่ สองท่านนี้ท่านได้พูดไว้นะคะก็ทำให้ตัวมาดามเองเปลี่ยนชีวิตไปเยอะมากเหมือนกันนะคะจากการเริ่มฝึก ทิ้งสันดานเดิมให้หมดนะคะแล้วก็เปลี่ยนสันดานแล้ว มาดามก็จะเอามาแบ่งต่อนะคะส่งต่อให้กับทุกคนว่าจากจุดเริ่มเริ่มจากจุดไหนก่อนนะคะ มันไม่ได้ยากนะคะแต่ต้องฝืนใจตัวเองนิดนึงนะคะเพราะเราเคยฝึกแบบนั้นมาไง ฝึกแบบ ไม่ดีแบบลบมาแบบตั้งแต่เด็กมาแบบที่เราไม่รู้ตัวจริงๆทุกคน คุณทำแบบไม่รู้ตัวไม่ต้องโทษใครไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด แต่พอรู้แล้วว่าอันเนี้ยถูกอันนี้ผิดแต่ถ้าคุณยังทำอยู่ก็แสดงว่า ก็แสดงว่าคุณยอมรับในชะตากรรมที่เกิดขึ้นที่มันจะเลวร้ายลงกว่าเดิมแน่ๆเอาจริงๆนี่คือผลลัพธ์อ่าอันนี้คือ อันนี้คือการันตีกับตัวเองได้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะมาดามเองก็เป็นคนที่น้ำดำมากๆเลยนะ ความคิดความอ่านทั้งหมดการมองการได้ยินการพูดทุกอย่างคือดำน้ำดำหมดเลยนะคะ ไม่ได้พูดแบบนี้นะคะไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ได้ชีวิตจะดีขนาดนี้นะคะถือว่าทุกวันนี้รวยร้อยล้านเลยยังก็ยังนะคะแต่อนาคตไม่แน่ใช่ไหมเราฝันเราคิดเราปรารถนาไว้ มันไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย สิ่งที่มันคิดอยู่เนี่ยแต่ว่าร้อยคนจะมีคนมาพูดอย่างมาดามเนี่ยก็มีสักสี่ห้าคน อีกเก้าสิบหกคนก็คือเงียบไว้ดีกว่ากลัวเขาว่าเป็นคนบ้า เข้าใจปะกลัวเขาว่ากลัวเขาคิดกลัวคนอื่นเขานู่นนี่นั่น นี่คือคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าคนจำนวนมากที่ไม่ประสบผลสำเร็จจริงๆคุณลองไปคิดดูคุณลองไปตองดูนะคุณ เอ่อ ส่วนคนที่ห้าถึงหกคนที่พี่อ้อยพูดถึง คนที่กล้าออกมาพูดคนที่กล้าออกมา นำเสนอตัวเอง เอาชีวิตตัวเองมาเป็นวิทยาทานให้กับใครอีกหลายๆคน พี่อ้อยถือว่า ยกย่องนะ ยกย่อง สรรเสริญเลยล่ะนะคะสรรเสริญเลยด้วยจิตที่บริสุทธิ์จริงๆ เขามีความกล้า ที่จะพูดในสิ่งที่น่าอับอาย เขามีในเขามีความกล้าว่าเฮ้ย ความที่เขาไม่กลัวคำพูดของคน เขาคิดถึงเรื่องช่วยเหลือผู้คนมากกว่า ที่จะกลัวอาย พี่อ้อยนับถือเขานะ อย่างพี่เอลี่นะ อย่างพี่เอลี่อ่าอะไรอ่ะเดี๋ยวกันนะ ที่มีเพจฉันชื่อเอลี่ YouTube ก็ฉันชื่อเอลี่อ่ะที่เป็นอ่าขอโทษนะคะขอโทษนะคะที่ เป็นอ่า อดีตโสเภณีนะคะที่เคยมีอดีตเนาะเขาอดีตของเขานะคะเมื่อสมมติสามสี่อ่าสี่สิบปีที่ผ่านมาที่เขาเคยไปอ่าญี่ปุ่นนะคะ ไปหลายประเทศเลยแหละนะคะพี่อ้อยก็ติดตามเขาไปช่วงหนึ่งนะคะก็ ยินดีอ่ะเขาเรียกว่ามีความที่ โอ้โหผู้หญิงคนนี้คือ คือเจ๋งอะผู้หญิงคนนี้คือแบบอ๋อ เขา ไปขนาดนั้นเขา โดนขนาดนั้นเขายังมาเล่าเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆใน มีคนชวนพี่เขาไปแบบอะไรอะเขาเรียกไปอะไรอะ ไปพูด อ่าให้แรงบันดาลใจ คิดดูสิ เนี่ย คนเขาเห็นเห็นไหมไม่ใช่แค่คนส่วนน้อยที่จะเห็นแต่คนส่วนอ่าพี่อ้อยขอพูดคำว่า ยกย่องให้เป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง สตรีหมายเลขหนึ่งเลยนะพี่เอลลี่นี่นะคะ เขากล้า ที่จะอายมากกว่าที่จะ ช่วยเหลือผู้คน เอาชีวิตตัวเองจริงๆมาเล่าสู่ ผู้หญิงอีกหลายๆคนหรือคนที่กำลังจะคิดทำอาชีพนั้น เข้าใจปะ แต่ โอ้โหทุกวันนี้พี่เอลลี่ก็ตอนนี้คือเปิดร้านอาหารแล้วมีอ่า อะไรอะผลิตภัณฑ์ของตัวเองมีนู่นนี่นะดังในดังค่ะตอนนี้คือรู้สึกว่าพี่เขา เออมีคนติดตามเยอะก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะคะ ก็ก็ก็ยินดีกับผู้หญิงคนนี้จริงๆนะคะพี่อ้อยขอยกย่องเลยจริงๆนะคะ แล้วสิ่งที่ นี่แหละทุกคนพี่อ้อยก็ยังก็ยังจะบอกว่า กำลังจะบอกทุกคนว่า ในเมื่อคุณลืมอดีตได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใหม่คือเหตุการณ์ใหม่ที่คุณคิดจะทำทำเพื่อใคร ทุกวันนี้พี่อ้อยลืมอดีตได้หมดแล้วนะคะลืมอดีต ทั้งหมดทั้งมวลโคตรดำโคตรเทาโคตรโอ้โห ก็คือลืมได้หมดเลย แล้วเริ่มชีวิตใหม่เริ่มเริ่มตั้ง นิสัยของตัวเองใหม่เริ่มสร้างจากการออกกำลังกายนะคะเปลี่ยนการกินนะคะโอ้โหทุกคนเมื่อก่อนพี่อ้อยก็สายดื่มเหมือนกันนะ นะตัวมาดามเองสายดื่มนะคะนะ ไม่เช้าไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มันก็ปรับเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเพราะตัวเองมีลูกนะคะไม่ใช่เพราะตัวเองมีครอบครัวแต่เป็นเพราะที่ตัวเองเนี่ย รู้ถึงว่า รู้ถึงสิ่งที่ มันตามมาเข้าใจปะ มันตามมาเพราะอะไร เรื่องสุขภาพหนึ่งเรื่องสุขภาพสองเรื่องฟันของตัวเองนะสามเรื่องอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สมองของตัวเอง อันนี้บอกกับตัวเองนะ บอกกับทุกคนได้เลยนะว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆ ชีวิตไม่ใช่ของเล่น ทุกวันนี้พี่อ้อยคิดเลยว่า โอ้โห วันนี้กูตื่นเช้ามาตายแล้วกูทำอะไรดีวะ กูจะทำอะไรเพื่อคนอื่นดีวะ เพื่อตัวเองก่อน ไม่ใช่เพื่อคนอื่น เพื่อตัวเองก่อน หนึ่ง ออกกำลังกาย สอง กินอาหารที่มีประโยชน์ สาม มีจิตใจที่แจ่มใสนะคะ มีจิตใจที่เบิกบาน คิดแต่เรื่องดีๆ เข้าใจปะ คิดแต่เรื่องดีๆ อันนี้ต้องพูดลงรายละเอียดลึก ถ้าเรื่อง mindset นะ แต่ตอนนี้ขอให้ทุกคนคิดก่อนว่า ฟังก่อนว่าทำไมถึงต้องเลิก กับอดีต ไม่ต้อง ผัวคนไหนก็ช่าง ลูกคนไหนก็ช่าง ทิ้งไว้ก่อน เอาปัจจุบันก่อน ถ้าสร้างตัวเองได้นะ โลกไปทางไหนอะไปทางนั้น สร้างตัวเองได้ดี สร้างตัวเองได้ โอ้โห มีเงินทองปุ๊บ อะ ไปเอาเขามา อันเนี้ยจะเป็น เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ถ้าคุณยังเอาเขามา คือหมายถึงว่าคุณยังคิดถึงอดีต แล้วก็ยังลังอนาคตตัวเองไว้อยู่ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทั้ง ทั้งความคิดใหม่ ทั้งการมองเห็นใหม่ ทั้งประสบการณ์ใหม่ ทั้ง ความอะไรอะ โอกาสใหม่ๆ มันก็จะไม่เข้ามาหาคุณ ถ้าคุณไม่เริ่มจากความตรงเนี้ย ถ้าคุณลืมได้ปุ๊บ ความคิดจะมา mindset จะมาใหม่ สรรหาอาจารย์ที่เขาเก่งๆ ก็ไปหัดไปลองไปฟัง แล้วก็ทำตามเขา เขาก็สำเร็จมา เป็นพันล้านแล้วนะ ซื้อ ซื้อที่ดินร้อยล้านก็ซื้อมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย บางคนนะคะ ก็ไปหาเอาไปดูเอาไปฟังเอาไปติดตามเอา ก็จะได้ จะได้ในสิ่งที่ เขาเรียกว่าโลกใหม่ๆ ที่มันเปลี่ยนโลกของเราได้จริงๆ เนาะ อ่ะ คืนนี้ไว้เท่านี้ก่อน ก็ยินดีกับคนที่นะคะ คนที่มารับฟังแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะคะ ก็ตั้งใจเปิดให้ทุกคน เปิดเพจนี้ให้ทุกคนจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ อ่า รู้จักมาดามด้วย อ่ะ จริงๆเลยนะคะ รู้จักมาดามด้วย มาดามคาถาเศรษฐีนะคะ ก็อยากให้เพจนี้นะ เปลี่ยนชีวิตคนอีกทั่วโลกเลยนะคะ ใครได้เจอเพจนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่า ถ้าฟังแล้วคอมเมนต์ มาด้วยนะคะว่า เฮ้ย รู้สึกยังไง รู้สึก อ่า ติดขัดเรื่องอะไรกับชีวิตก็ลอง อ่า คอมเมนต์กันมาเนาะ ไม่ก็ทักหลังไมค์นะคะ ได้เลยนะคะ ก็ไปติดตามหน้า Facebook พี่อ้อย อ่า มาดามด้วยนะคะว่า เผื่อทุกคนอยากจะรู้ว่า เออ หน้า Facebook มาดามเป็นยังไง หน้านู่นนี่นั่น ก็ลองไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ อ่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆ อย่าลืมพรุ่งนี้เราจะมีโปรแกรมนะคะ <laughs> โปรแกรมตอกหมุดมั่งคั่งนะ ตอก ตอกหมุดความมั่งคั่งนะคะ ก็จะมาเป็น ไม่แน่อาจจะมาเป็นเสียงนะคะ ให้ทุกคนได้ เพราะว่าวันนี้จะต้องเขียนบทความให้ทุกคนอีกนะคะ เออ รักทุกคน ใช้พลังงานเยอะจังเลย แต่รักทุกคนนะนะคะ รักทุกคน มาดามรักนะคะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ มาดามคาถาเศรษฐี ลาไปก่อน แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ